สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็น โหยยปีกเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ ปีกเป็ดกิโลหนึ่งครับเอามาเฮ็ดโหยยเปื่อยๆ แซ่บๆรสชาติจัดจ้านเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ chanchaonchim เด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันครับเอาพี่น้อง มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับข้าวเหนียวฮ้อนๆโหยยปีกเป็ดหัวตะแล้วเลยเด้อพี่น้องเนี่ย มา ซีมเบิ่ง เปื่อยไป นัว แซ่บ แซ่บเสยพี่น้อง จัดจานนี่ดิ ความแซ่บบ่ต้องห่วงพี่น้อง กำลังดีเลยพี่น้องเลย ปีกเป็ดมันก็ปีกง่ายๆพี่น้อง ปีกง่ายเนี่ยอะไร จวด โอ้แซ่บอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย นัวหอม ใส่ผงพะโล้นำด้วยพี่น้อง เลอะไม้เลอะมือแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ มันต้องแทะกระดูกเนาะ เฮ็ดคนเดียวกินคนเดียวก็ เลอะไม้เลอะมือบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเจ้าของเฮ็ดเอง ปีกเป็ด กำลังร่อนเลยพี่น้องเนี่ยกำลังร่อนออกจากกระดูกเลย เพิ่มนมหลวงเข้าไป อ๋อ หิน เผ็ด พริกเกาหลีเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ปานพริกแดงจินดาเฮาเลย มื้อนี้ได้ต้นหอมใหญ่มาพร้อมพี่น้องเด้อ กินกันดังปานวาซาบิ ทั้งข้าวจ้ำน้ำก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ม้วนผักเข้าไป น้ำโหยยราดข้าวเจ้าเนาะ โอ้จวดขนาดพี่น้อง หอมจากเครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มาเจอกับเครื่องปรุงเฮามีผงพะโล้พร้อมหอมพี่น้องเอ้ย พริกไทยพร้อม โอ้เซาบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย จวด ปีกสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จังไดก็ ขอบคุณนะพี่น้องสำหรับการรับชมอย่าลืมครับ กดติดตามไว้คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินแซ่บๆนำกันกับ chanchaonchim เด้อพี่น้องมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย